วิธีแปลภาษาแชทกับชาวต่างชาติ ฟรีทุกแอป ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแชทแบบแปลภาษาคุยกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าฟรีและก็สามารถแปลได้ทุกแอปแชทได้ทุกแอปเลยไม่ว่าคุณจะใช้แอปไหนในการสื่อสาร วิธีการนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแป้นพิมพ์แปลภาษาเมื่อสักครู่นี้ ก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอป Gboard ค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ให้เรากดค้นหานะคะ พิมพ์ตามน้ำนะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ให้เรากดติดตั้งแอป Gboard นะคะ แป้นพิมพ์ Google ส่วนใครที่มีแล้วก็ให้เรากดออก และให้เราไปที่แชทนั้นที่เราต้องการจะคุยแชทกับชาวต่างชาติ อย่างเช่นของน้ำจะเป็นแชทนี้ ซึ่งวิธีการแปลภาษาแชทนะคะ ให้เรากดมาที่ตัวนี้ค่ะ กดมานะคะ จากนั้นแตะพิมพ์ที่นี่เพื่อแปลภาษา แล้วก็พิมพ์ข้อความประโยคที่เราต้องการจะให้ Gboard แปลนะคะ จากนั้นเขาก็จะแปลให้เราและให้เรากดส่ง สมมุติว่าในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามตอบกลับเรา แล้วเราเนี่ยไม่รู้ว่าเขาตอบกลับยังไง เราไม่อยากจะกดออกจากหน้าแชทแล้วก็ไปแปลแชทอีกที วิธีการง่าย ๆนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดคัดลอกประโยคนั้น และให้เรามาวาง ตรงนี้ตรงที่เราแปลภาษานี่นะคะ กดแตะไปแล้วก็กดมาที่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็วาง จากนั้นนะคะ กดสลับปึ๊บนิ่งเราก็จะเห็นว่าอ๋อฝั่งตรงข้ามเนี่ยพิมพ์คำนี้มาหาเราพิมพ์ประโยคแบบนี้มาหาเรา นอกจากเราจะสามารถใช้ได้กับแชทบน Messenger แล้วเราก็สามารถใช้ได้กับแอปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือการโพสต์บน Facebook หรือแชทบน IG นะคะ ก็เพียงแต่ว่าทำวิธีการดังกล่าว เราก็จะสามารถแชทคุยกับชาวต่างชาติได้แบบฟรีๆ ไม่ต้องกดเข้ากดออก และนี่นะคะก็เป็นวิธีการแปลภาษาแชทกับชาวต่างชาติแบบฟรี ฟรี และใช้งานได้ทุกแอปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ